กดหรือยัง
กดแล้ว
กดย่อมไม่ลงท้ายลง เนี่ยครับ วิธีที่จะเอาหมาดุ ออกจากกรงวิธีที่จะจูงเขาเราจะจูงได้ยังไงดูนะครับ เราต้องเมินเฉยไม่สนใจเขานะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้เขานิ่งก่อนครับ ที่สำคัญเราต้องไม่สนใจเขานะครับ สองจุดสองสอง ถอยออกไปสิ นะครับว่าถ้าเราไม่สนใจเขา เขารู้ว่าเราไม่มีอันตราย เขาก็จะยอมให้เราจูงนะครับ วิธีจูงก็คือห้ามให้เขาล้ำหน้านะครับ ห้ามให้เขาเดินล้ำหน้าเด็ดขาด ไปอยู่ข้างหน้าครับ ไปถ่ายข้างหน้า ห้ามให้เขาเดินล้ำหน้า ห้ามให้เขาคุมเกมในการเดินนะครับ เราต้องเป็นผู้คุมเกมนะ นี่คือวิธีสยบหมาดุนะครับ ตัวนี้เริ่มเริ่มที่จะงับพุ่งเข้าใส่คนแล้วนะครับ เริ่มจู่โจมคนแล้วนะครับ เป็น